ยังทำอยู่แล้วแบบทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยคืองง จนเหมือนเขาแบบตอนนั้นก็คุณแม่ก็เสีย แล้วเขาก็เหมือนเริ่มคิดได้ว่าแบบ เฮ้ยตอนที่คุณแม่เขาป่วยเนี่ยคือทาจะอยู่กับเขาตลอดแล้วบอกเขาว่าเพราะตอนนั้นคุณแม่ทาเสียแล้วแล้วเสียด้วยโรคเดียวกันบอกว่าหมอต้องแข็งแรงตอนนี้นะตอนนี้ถ้าเกิดมีเชื้อตรงนี้อย่างงี้อย่างงี้ติดไง
อ
คือบอกเขาตลอดืเขาก็เลยไปนั่งคิดแล้วก็กลายเป็นว่าวันหนึ่งทาก็เดินกลับมาบอกเขาบอกว่าหมออาจจะถูกก็ได้นะเรื่องเพื่อนเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราคบกันได้นานเขาก็บอกว่า
ม
เอางี้ ละกันหมอจะ ลองคบกับทาอีกสักครั้งก็เลยเป็นการกลับมาคบกัน
คืออย่างนี้ฮะเดี๋ยวให้หมอเล่าเลยก็ตอนนั้นเนี่ยคือทาตอนนั้นทาเขาก็เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมตอนนั้นเราตั้งข้อสงสัยของเราว่าเขาจะรักเราจริงเหรอจากสิ่งที่มันเกิด
ให้หมอเล่าจ้ะ
เพราะเราเจ็บมาตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ขึ้นใช่ถูกตอนนี้เนี่ยเขาอะไรที่ผ่านมาเขาก็พิสูจน์หลายๆอย่างจนวันหนึ่งเขาเข้าโรงพยาบาลไปเพราะเราประมาณ5วันตอนคริสต์มาสยังจำได้แล้วพอออกมาเขาก็โทรมาบอกเราว่าเอ้ย
อืม
ได้ไม่เป็นไรหมอเป็นเพื่อนคือเป็นเพื่อนก็เลยมาเจอกันแล้วก็เราก็เป็น time ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ผมก็มาคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดชีวิตคนคนหนึ่งถ้า มีคนที่มารักเราขนาดเนี้ยทำไมเราต้องกลัวด้วยอะไรเงี้ยก็เลยว่าทำไมไม่ลองเสี่ยงดูอะอะไรเงี้ยลองเสี่ยงดูมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันก็เลยบอกทาว่าเฮ้ยทาเราลองมาคบกันดูอีกรอบละกันก็เลยมาครั้งที่สองก็เลยคบกันจากตรงนั้น
อืม ครั้งที่สองคบกันได้ 3 ปี
ใช่
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอีกครับ
คุณหมอ ต้องไปทำงานที่ภูเก็ต
อ๋อ
แล้วก็ต้องไปดูอีกบริษัทหนึ่งที่สิงคโปร์
อีกโปรเจกต์หนึ่งด้วย
แล้วเราก็เลยนั่งคุยกันแล้วก็ตกลงกันอย่างดีๆว่า เราคิดว่าเราคง ไม่เหมาะ กับกันถ้าเกิดว่าเพราะว่าเขาก็รู้ว่าทาขี้เหงา
อืม
แล้วเขาก็เป็นห่วงทาในด้านของคนที่ว่า คือเราเลิกกันแบบดีมากเราคุยกันดีแล้วก็ไม่มีอะไรเลยแล้วก็
ครับ
เราตกลงกันว่า เราเป็นเพื่อนกันน่าจะเหมาะกว่าแล้วตอนณขณะนั้นนะครับเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็ เราสัญญากันว่าเราจะเป็นครอบครัว
อืม
เราจะดูแล
เป็นเพื่อนกันไปอย่างนี้ตลอด
กันไปแบบนี้
คือ
ตลอด
ชีวิต
ครั้งที่สองนี้จบกันดี
ชีวิต จบกันดี
จบกันดีค่ะ
จบกันแบบ ไม่ หมดแล้วเรื่องความรักแต่ขอดูแลซึ่งในฐานะของเพื่อน
ใช่ของเพื่อนใช่ของคนผมถือว่าทาเป็นคนในครอบครัว
ค่ะใช่
แสดงว่าช่วงนั้นพอเลิกตอนนั้นปุ๊บก็ไม่ได้ขาดการติดต่อก็ยังคุยกันอยู่
ผมเลย ไม่ขาดเพราะว่าพอเราตอนเราที่เราคบกันเนี่ยเพื่อนของทากับเพื่อนของผมเป็นตอนนี้กลายเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันไปแล้ว
แก๊งเดียวกันไปแล้ว
ใช่มันเลยเป็นแบบนั้นครับหลังจากที่เราเลิกกันเราก็เลยไม่ได้ขาดกัน
อืม
ผมขึ้นมาจากภูเก็ตมาอยู่กรุงเทพผมก็ไปบ้านเขาก็ไปนั่ง
อืม
ตลอด
ทำอาหารกันเราออกไป hang out ด้วยกันเราออกไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย
เราไลฟ์สไตล์เราเหมือนกันมาก
ซึ่งดีนะ
อืม
ดีดี
ยิ่งดีใช่
จบแล้วยัง
มาก
เราก็เลยเป็นเพื่อนกันมาตลอดใช่
เป็นเพื่อนกันได้ เอาละสื่อครับถึงโค้งสำคัญแล้วนะฮะ ผ่านมา2ครั้งแล้วนี่คือครั้งที่3เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วทำไมครั้งที่3นี้จบด้วยคุณ2คนกลายเป็นสามีภรรยากันครับ
ดิฉันบอกก่อนเลยว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้คิดว่าดิฉันจะได้แต่งงาน เพราะว่าในความรู้สึกของทาทาคิดและทาก็บอกพี่ๆตลอดเวลาใช่ไหมคะ ว่าขอบคุณค่ะที่มีเสียงตอบรับช่วยกันทำมาหากินนะคะ คือขอบคุณ อย่างหนึ่งตรงที่ว่าทาจะพูดตลอดเวลาว่า ตอนนี้ทาค่อนข้างมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง แต่ก็มีช่วงวันเกิดของหมอ ซึ่งเป็น
วัน
2วันที่ 5 พฤษภา
ที่5 พฤษภา ที่ผ่านมา
ทาก็บินลงไปภูเก็ต แล้วก็ไปเลี้ยงกับหมอ แล้วก็เป็นวันเกิดน้องสาวหมอเหมือนกันก็คือน้องท่าน เขาห่างกัน2วัน แล้วทาก็ลงไปแล้วก็นึกในใจบอกทาไม่มีอะไรจะให้ ก็พาไปแบบ hang out เพราะน้องท่านปกติมาอยู่บ้านไทยอยู่แล้ว คือเลิกกันไปกับหมอนะ แต่น้อง
แต่น้องสาวเขาก็มา
น้องสาวคือคนสวยเสื้อเหลืองนั่นเองนะครับคนนั้นนะครับยังโสดปะครับไม่เกี่ยวเลยนะฮะไม่เกี่ยวเลยนะครับ
สาวมาอยู่ ใช่ค่ะเสื้อเหลืองค่ะใช่ค่ะนั่น โส ด โสดค่ะแต่คุณอย่า
เออน่าต่อต่อ
นะลูกนะ
ต่อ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 
เออ ก็
ต่อ
โอเค กลายเป็นว่าก็ไปกัน3-4คนแล้วก็แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ใช้เวลากับหมอจริงๆ
อืม
จนหันมามองหน้ากันแล้วแบบว่าเฮ้ยเราเลิกกันเรื่องอะไรอ่ะมันไม่มีอะไรเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วก็กลายเป็นว่า ก็อยู่
ก็ไปดำน้ำ
ทาก็ไปดำน้ำหมอก็ตามมาแล้วก็แบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรก็ไม่ได้คิดอะไร จน
ต้องบอกงี้ก่อนว่าหลังจากที่ไปที่ศรีพันวาทาต้องไปดำน้ำต่ออีก1 อาทิตย์โดยที่ผมไม่ได้เป็นคนดำน้ำแต่ทาเขาเป็นคนดำน้ำ
เออ
แต่มีพี่เอซึ่งเป็นพี่ของเราชวนหมอไปแล้วหมอก็บอกเออก็ไปชิวๆบนเรือไม่ได้คิดอะไรมาก
พี่เอ ใช่ งั้นไป
เราก็ไปใช้เวลาคือเวลาเราอยู่บนเรือเนี่ยเราหนีไปไหนอะไรไม่ได้
ไม่ได้ใช่อันนี้
ฉะนั้นเราก็ได้คุยหรือได้ แบบแชร์ความรู้สึกอะไรกันเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็ยังแบบ พูดกันอยู่เลยว่าแบบว่าคือทาพูดกับหมอบอกว่าเฮ้ยหมอเอาจริงนะเว้ยแบบพูดเหมือนเพื่อนนะ ถ้าแบบอีก2 ปีอย่างเงี้ยไอหาผัวไม่ได้อย่างเงี้ย
จริง
คือแบบจริงๆจริงๆคือแบบ ไอขอเชื้ออยู่ได้ปะวะ
ฮะ
ขอสเปิร์มมาให้ผมเป็น sperm donor ไง
จริงจริงจริงๆถ้าบอกยูรังเกียจว่ะคือแบบไอขอคือแม่งผู้ชายเดี๋ยวนี้หายากมากแล้วใช้อย่างนี้คือพูดตอนนั้นพูดอย่างนี้เป็นเพื่อนกัน
ขอเชื้อเลยเหรอ
ขอได้ไหมอ่ะแบบจะไม่เอาเพื่อนเกย์เราก็ไม่ไหวไม่เว้ยเดี๋ยวแบบ เนอะเนอะเออ
อ่ะเออเออเออ
แกมีทุนที่สุดแล้วฉันขอยืมของแกเฮ้ยจริงเหรอเออไอรู้สึกเป็นเกียรติมากได้เลยนู่นนี่นั่นมันอาจจะเป็นการแบบจุดชนวนจุดหนึ่งว่าแบบว่าเฮ้ย
เออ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 
แล้วเราทำไมแบบ ทำไมเราจะต้องแบบ เลิกกันหรือไม่อยู่ด้วยกันหรืออะไรอย่างงี้แต่ก็แบบเออก็จริงนะก็หมอไม่อยากมีลูกก็ไม่อยากรับผิดชอบหมอก็ไม่ต้องมาดูแลแล้วก็ทีนี้ก็ไปของไปนางไปเรื่อย แต่ไปดำน้ำ10 กว่าวันกลับมา เริ่มตาม มาอยู่กรุงเทพ มาทำไมหรืออะไรงง จนในที่สุดทา มีวันหนึ่งอีกวันค่ะต้องไปเจอพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีข่าวเริ่มถามมาเยอะมากเรื่องทารูปทากับหมอใน Instagram จะ return ไหมจะอะไรไหมบอกตรงๆเลยว่าตอนนั้นมีคนจีบอยู่เยอะมากแต่ ไม่ได้ฮอตนะ แต่เลือกคนที่อายุปูนนี้แล้วไว้ใจได้ดีกว่า นางก็เลยตัดสินใจนั่งคุยกับเฮียแกบอกว่าเฮ้ยหมอคือแบบพรุ่งนี้เจอนักข่าวจะให้ทามานั่งพูดเรื่อง ว่าปฏิเสธไม่ใช่แล้วเกิดมันจะเป็นอะไรค่ะก็พูดของนางไปอยู่ดีหมอบอกหยุด
อืม
อ่ะหยุดก็หยุดเว้ย ไอมีอะไรจะบอกอยู่ ไอคิดมาหลายวันละนะแล้วก็ต้องพูดตอนนี้บอกว่า อย่างแรกคือเขาเนี่ยไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องดูแลใคร เพราะเขารักชีวิตที่เป็น ตัวของเขาที่เป็นคนเดียวความอิสระของเขาที่เขาเป็นคนเดียวและเคารพ เรื่องนี้ของหมอมากเพราะว่านี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อาได้รับจากหมอและเรียนรู้จากหมอ คือมันทำให้ทาแข็งแรงขึ้นก็คือการที่อยู่ตัวคนเดียวและรักตัวเองซะก่อน หมอเขาเป็นคนรักตัวเองและอยู่กับตัวเองได้
อืม
อยู่รู้ใช่ไหมว่าการที่ไอเป็นอย่างเงี้ย